ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นตีวอลีควันที่ สอง นะ วันแรกก็พลาดไปแบบไม่น่าพลาดนะ เจอบ้านเท่ากันแท้ๆแต่กลับเก็บไม่ได้ ผมเลยคิดว่าผมควรเปลี่ยนเอาคิงเนี่ยออกไปอัพ แล้วก็กลับมาใช้เจ้าชายมินเนี่ยนนะ รู้สึกว่าตอนแรกผมคิดว่ามันไม่เก่ง แต่พอใช้เจ้าชายมินเนี่ยนแล้วกลับมาใช้คิงรู้สึกว่ามันเก่งกว่าคิงทั้งนั้นเลย โอเค สูตรที่ใช้ก็จะเน้นเป็นบูทไฟฟ้าของ Royal Champion ผสมกับน้ำยาล่องหนนะ ทหารที่ใช้ก็จะเป็นซูเปอร์มังกรเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ผมจะไม่ได้ใช้มินเนี่ยนแล้วนะ จะใช้เป็นธนู ห้า ตัว บวกกับบอลลูน สาม ลูก บอลลูน สาม ลูกเนี่ยเราจะปล่อยก่อนที่จะปล่อยซูเปอร์มังกรนะ เอาไว้ล่อพวกกับดักนิดหน่อย เพราะว่าบางบ้านเนี่ยเขาปล่อย อ่า เรียกว่าเอากับดักไว้ตรงริม มันทำให้ตัวซูเปอร์มังกรของเราอะโดนโป่งดำนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ตอนนี้เราก็มีบูท บูทดาวเพิ่งขึ้นบ้านด้วยนะ ทำให้ทหารกับผู้กล้าของเราเป็นเลเวลตันของบ้าน สิบห้า บ้านตรงข้ามผมนะ อุ้ยมาตึงเลยนะเนี่ย เป็นบ้าน สิบเจ็ด เลยเหรอ สิบเจ็ด แต่ว่าป้อมเป็น สิบห้า กับ สิบหก นะ ก็แข็งกว่าเราอยู่ดี แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องดูเป็นบ้านก่อนนะ ทำไมมันดู อ๋อ น่าจะแค่รั้วหรือเปล่าที่ ที่ไม่แข็ง ที่เหลือป้อมก็คือเป็น สิบห้า สิบหก แล้วก็จะมี สิบเจ็ด ด้วยนะ เวลสี่ โอเค บ้านมีอาคมล่องหนด้วย เราต้องเช็คตัวเครื่องกวาดอากาศนะ ดังนั้นเราควรจะเข้าไม่ทางด้านบนก็ด้านล่าง จริงๆสามดาวอาจจะหวังสูงเกินไปหน่อย สองดาวได้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวเข้าทางด้าน ด้านซ้ายแล้วกัน เข้าทางด้านนี้ ตัดทางหรือเข้าด้านบน ด้านบน เอาด้านนี้ดีกว่านะ มันเราจะได้ เอ็กโบ อันแรงๆด้วย โอเค แล้วก็เอาทหารตัดทางตรงนี้ เราก็ดันเข้าตรงนี้เลยนะ ไปลุยกันเลยใช้เป็นเครื่องยิงเดอะล็อกน่าจะเวิร์กกว่านะ เปิดอาคมล่องหนให้ทำงานด้วย โอเค เราปล่อยไลท์แชมเปี้ยนลงไปเลยนะ โอเค ลงยาล่องหนไปเลย คร่อมมันไปเลย เดี๋ยวให้บูทไฟฟ้าไปช็อตเอานะ น่าจะพังอยู่ เป้าหมายของเราคือเราอยากได้เสามรณะนะ มันจะเดินย้อนกลับปะเนี่ย นั่นไง โอ้โห เดินออกจริงด้วย พลาดนะ พลาดหน่อยเดียวเอง โอเค งั้นก็ไปเอาบ้านซะ ถึงไหม โอเค ถือว่าเปิดการทำงานของ อ่า หอคอยอาคมล่องหนได้ก็โอเคนะ แต่เรายิง ยิงให้โดนป้อมปุ๊สองอันนะ ควีน ธนูยักษ์ โอเค โดนนะ จากนั้นเดี๋ยวต้องเอาทหารไปช่วยควีนเคลียร์ตัวสุนัขน้ำแข็งหน่อย เราปล่อยทหารลงตรงนี้เลยนะ อุ๊ย ลืม ลืมนะว่าต้องปล่อยบอลลูนก่อน โอเค ไปได้อยู่นะ ปล่อยให้ยิงเดี๋ยวล็อกตามเลย แล้วเราก็กดใช้ อ้อ ผมไม่ได้ใช้คัมภีร์อมตะนะ ผมเปลี่ยนเป็น อ่า คัมภีร์เยียวยาแทน เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันจะ work ขนาดไหนนะ โอเค ลุยเลยนะ แช่ไปที่บ้าน จากนั้นมินเนี่ยนปรินใช้ skill เลย เดี๋ยวเรารอดูเอาชัวร์ก่อนนะว่าบ้านจะพังไหม ถ้าบ้านพังชัวร์ๆเราก็เอาเลแชมเปี้ยนไปเก็บทางด้าน ด้านล่างเอา อ่า ต่อไปนะ เราแช่ไปที่ตรงนี้ดีกว่านะ รู้สึกว่าอาวุธมันค่อนข้างมาหนักเลย เอาธนูลงเก็บนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะ โอ้ย ทำไมไอตัวนี้มันแรงจังเลยอ่ะ ปืนใหญ่เด้งดึงแรงมาก เฮ้ย เรามีลุ้นสามดาวอยู่นะ ทำไปเล่นไป แต่ว่าไอหอคอยแก๊งธนูนี่ก็แรงเอาเรื่องเหมือนกัน ต้องลุ้นสักหน่อยนะ โอเค มีลุ้น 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 ผมว่าได้นะ ได้ ได้ เมื่อวานตีบ้านสิบห้า ได้สองดาว แต่มาตีบ้านสิบเจ็ด แต่ก็ไม่ให้สิบเจ็ดตันแหละ แต่ก็ถือว่าแข็งกว่าเมื่อวานนะ แต่กลับได้สามดาว โอเค อะไรของเราก็ไม่รู้นะ ถือว่าก็ยังดีที่เก็บสามดาวมาให้แคนได้ละกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย